สวัสดีครับคนรักควายครับมื้อนี้ก็อยู่คอควายอาราดาฮ้อยขวัญคือเก่านะครับ บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับ เอาห้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จากแม่มื้อนี้ห้อย
แม่เดียว
แม่เดียวจริงมื้อนี้
ครับ
หายากเนาะ
มันหายาก
นะครับ เอาความสูงเบิ่นก่อนเนาะห้อยเนาะ
ความสูงอยู่ที่143
143
ครับรับประกัน
นะครับ นะครับเอานี่นะครับ เบิ่ง ความมุมไก่ก่อนนะครับ
ท้อง2 เดือนครับ
ท้องแล้วเนาะ
โอ้ 2 เดือนกว่า
ท้อง2 เดือนกว่านะครับ
แม่น4-3 เดือนแล้วล่ะ
มีลูกมาแล้ว
มีลูกมาแล้ว1 ตัว
นะครับมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
นะครับ นี่นะครับพี่น้อง
อันนี้ลูกมา
ไปมุมไกลๆซะนะครับ
แกล้งนี่ครับ
เดี๋ยวหามุมแจ้งๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
มีลูกมาแล้ว1 ตัว
ครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นทองแล้วนะครับ
ท้องกับใหญ่ห่างนาครับ
ทองกับใหญ่ห้างนา
ครับ
นะครับทองใหญ่ห้างนานะครับ
เนี่ย กระดูกใหญ่ๆ
ดูกใหญ่ๆ
กระดูกใหญ่ๆหนังหนาๆครับเบื้องหน้าเบื้องตาเพิ่นเป็นควายที่พัฒนามาแล้วเด้
อ่ะผมมาเบิ่งหนาเนาะเบิ่งหนาเบิ่งตาก่อนนะครับ ครับ
ครับบ่แม่นควาย น้ำบ้าน
ครับผม
ครับ
พัฒนามาแล้วนะครับหน้าตาสวยนะครับ
แม่นครับ หน้าตาสวยกระดูกโครงสร้างเพิ่นพัฒนามาเติบหนึ่งแล้วครับ ขาดตอนนี้กะความสูง
นะครับ
มาใส่ความใหญ่มาให้เพิ่น
ที่แข้งขานะครับ
ครับ
แข้งขาคืบนะครับแข้งขานี้กระดูกใหญ่ๆนะครับ
ครับ เนี่ย
นี่พี่น้องครับ
โพนใหญ่ๆครับโพนใหญ่ๆอ่างๆ
ใหญ่ๆแข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่ๆเนาะ
แม่น เบิ้งหางครับหางใหญ่ครับเงาหางใหญ่เด้ เพิ่นก็บ่ทันได้เต็มปานใดตอนนี้ แต่ว่าท้องแล้วกินเก่งแล้วกำลังอ้วนขึ้นครับ
กินเก่งแล้วนะครับ นี่นะครับหางเพิ่นนะครับหางเลยเข่านะครับ
เงาหางเพิ่นครับใหญ่
พี่
จับเบิ้งเต็มมือดีครับ
เงาหางใหญ่ๆนะครับ พี่น้องครับเงาหางใหญ่ๆนะครับ ก็ท่านได้เตรียมปันใดนะครับ
ครับ
กินจากน้อยก็จะใหญ่กว่านี้
น้ำเลี้ยงเอาไปใส่น้ำเลี้ยงอีก บำรุงเพิ่นนี่ดีครับ
ปึ๊บนะครับ สวยๆนะครับคุณพี่น้องครับ
ครับ เนี่ย
กระดูกใหญ่นะครับ
เป็นควายที่กระดูกใหญ่
อ่องคงอ่องคอนะครับ
ครับเบิ้งทั้งหน้าเพิ่นเบิ้งคอเพิ่นเบิ้ง หางเพิงเพิ่น
ครับผม
ครับ
หางผึ่งใหญ่ๆนะครับ
เล็บใหญ่ เล็บใหญ่ครับหรือภาพรวมก็คือว่าองค์ประกอบเพิ่นส่วนใหญ่ก็สิเป็น ลักษณะเด่นเพิ่นก็คือกระดูกเพิ่นที่ใหญ่
ครับกระดูกใหญ่นะครับ
กระดูกใหญ่หนังหนา โครงสร้างดีครับ
กระดูกเป็นใหญ่นะครับ
ครับ
นี่เอาแม่เดียวนะครับ
รับประกันตำหนิ รับประกันตำหนิครับหางดอกบ่มี
นะครับ
ขาทกขาถอนบ่มีครับ เนี่ย
เอาให้เบิ่งละเอียดละเอียดนะครับพี่น้องครับ
รับประกันให้ รับประกันท้องให้ 1,000,000%
ให้เบิ่งโดนๆมือนี้เพราะว่ามีตัวเดียว
ครับ
<laughs> นะครับมีตัวเดียวนะครับมือนี้
ถูกไหม เนี่ย
ให้เบิ่งโดนๆจักหน่อยนะครับ
นี่ครับ รับประกันตำหนิ เนี่ยครับ เนี่ย เบิ่งเอาครับมือนี้
มือนี้ของสวยของงาม
ครับ
นะครับก็สีหาได้นะครับ
หายากเลยครับหายากบ่มีละตลาด
หายากนะครับพี่น้องครับ ได้แต่ละตัวนะครับ
ครับตลาดกับบ่มีบางคนว่าโอ้ย ไปหาเลาะเบิ่งตลาดไกลหรอกคนว่าครับกลับไปเบิ่งเด้อครับไปเบิ่งก่อน
ครับ หายากหายากนะครับหายากช่วงนี้นะครับ
ครับอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีก็ได้หรือบ่ดีก็ได้ <laughs> ครับแล้วแต่
นี่พี่น้องครับ
ครับ
พลๆดิ
ครับ143 ส่วนสูงเพิ่นครับ
143 นะครับ ครับผม
ท้องสิเข้า3 เดือนแล้วล่ะกับใหญ่ห้างนา
ครับผม
นี่
โอ้สูมุมนี้มุมผีจังแกงดีห้อยคอ
ครับ เอามาพี่กันแกล้ง
มุมยังแกงนะครับให้พี่น้องเบิ้งพี่เรียบเบิ้งเล็บเบิ้งแข้งขา นะครับเบิ้งละเอียดละเอียดนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีตัวเดียวนะครับก็เลยไปเบิ้งหลายๆเนี่ยนะครับ
ครับ เพิ่นกะ จับโดนเพิ่นกะเมื่อยเนาะ
สิงุนยิดจังหน่อยนะครับ
แม่นครับอากาศมันร้อน
อากาศร้อนอากาศร้อนนะครับ เอาปล่อยก็ได้ห้อยคอ นี่นะครับ
กินเก่งความครับ
เรื่องกิน
รับประกันกินความเนี่ย
เก่งไม่ต้องบอกหา
ครับ
นะครับ เอาเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องไว้หลายปันใดครับ
เปิดไปที่ 145,000
145,000 นะครับท้องแล้วนะครับ
ครับ ท้องแล้วสำหรับควายที่
นะครับ
พัฒนามาเติมหนึ่งแล้วล่ะครับคือว่าก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
ครับเขาก็ข้ามขั้นไปอีกขั้นหนึ่ง
เพิ่น โอ้กระดูกแข้งขาเงี้ยนะพี่น้องครับ
ครับ แล้วแต่คนมองครับแล้วแต่ผู้มักเด้อ
เล็บ น่าจะผู้มักนะครับ
แม่นครับขั้นเพิ่นมักเพิ่นก็บ่เนี่ยกินหญ้า
พี่ นะครับกินหญ้าให้เบื้องรถนะครับหญ้ากระซื้อแพงก็หลายกินมื้อละ500นะครับ
ครับ
<laughs> ค่าหญ้านะ
นี่ครับ
นี่นะครับให้กินเลยนี่สิ
กินดีครับ เดี๋ยวแต่ผู้มักครับ อย่าไปว่าแพงเด้อ
เราจะผู้มัก นะครับเราจะผู้มัก
ผู้คนมันก็ว่าถูกผู้คนมันก็ว่าแพงครับ
ครับเราจะผู้มักเนาะ
แล้วแต่ผู้มักครับ
ครับผมเราจะผู้มัก
อย่าว่ากันแนวสิ มันบ่ได้ติดป้ายขายคือในเซเว่นเด้
มักกับ ซื้อนะครับ
ครับมันมักบ่คือกันเนาะยังไง
<laughs> มักกับซื้อเนาะ
ครับ
คันว่ามักบ่แพงดอก
แม่น
นะครับคันมักคันเอามักบ่แพงนะครับ
นี่ครับกินเก่งๆ
พี่ เล็บเพิ่นเด้อพี่น้องนี่เล็บเพิ่น นะครับเล็บ
เล็บดีครับ
แต่ว่าเลี้ยงกินหญ้านี่บ่ต้องเว้าหาเลี้ยงกินหญ้าเนาะ
ผิว เล็บดีผิวพรรณดี ครับ
กินหญ้านี่บ่ต้องเว้าหา
ครับ แพงโกล่า
กินดีโพดแล้วซื้อให้กินอย่างดีนะครับแพงโกลาเลยครับ
ครับกิ นอาหารเป็นแล้วล่ะ
กินหัวอาหารไปแล้ว
ครับ
นะครับกินหัวอาหารกินห้ำจิให้
เลี้ยงง่ายอยู่ ฮะ
กินหัวอาหารกินห้ำจังซี่เนาะ
ครับกินเป็นเลี้ยงง่ายอยู่
ครับผม ห่วงกินขนาดเพิ่นนี่
ครับมันห่วงกินมันจะห่วงกิน
ห่วงกินขนาดได้เพิ่นนี่นะครับ
ครับขั้นเพิ่นเห็นเรากินนี่เพิ่นจะห่วงกิน
ท่านกินบ่อิ่มก็กินยินนี่แหละ
แม่นแต่หู้ครับบ่ได้เป็นหยัง
<laughs> ห่วงกินขนาดได้พี่น้องครับ
ครับเป็นพัฒนามาแล้วเติมหนึ่งแล้ว
เอาจะคอยว่าเนาะครับเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้
โอ้ยนางงามมาแล้วห่วน
<laughs> นางงามมาติ
แม่น นางงามมา
นางงามมาติ
ครับ
เอา
เนี่ย
นะครับ สำหรับพี่น้องกับมากระทบมาสอบถามนะครับ
เอา ครับก็โทรมาสอบถามเบิ้งต่อรองเบิ้ง
ครับผม
ราคากะส่งฟรีภาคอีสาน ต่อได้คือเก่าครับ ต่อบ่ได้อย่าซื้อ
ครับ
คือเก่าครับสำหรับคลิปที่แล้วของเมื่อวาน
คือเก่าคือเก่าคือเก่า
ก็ปิดไปแล้วเด้อครับ2 ตัว
นางงาม นางงามไปแล้ว
ครับปิดไปแล้ว2ตัวแม่เผือก กับตัวผู้
ครับผม
ลูกใหญ่ห้างนา
ครับสำหรับคลิปนี้ฝากสมีน้องห้อยเนาะครับผมสำหรับสมีครับพี่น้องครับฝาก
ก็ ครับกับฝากสามีก่อน สนใจก็จังคอยโทรมาสอบถาม
ครับฝากพี่น้อง
หรือว่าเขามาเบื้องก้อนก็ได้ครับ
เอาเบื้องหน้าคอก็ได้เนาะ
แม่นครับหรือว่าถ้ามั่นใจเสื้อกะปิดเลยก็ได้กะส่งฮอดบ้าน
ปิดเลยก็ได้คันอยู่ไก่
ครับ
คันอยู่ไก่ก็ปิดมาหลอด
ส่งฮอดบ้านครับ
ครับ เอาสำหรับ หาถึงใจอีซีทั้งเกาหลีทั้งเมืองนอกเนาะ
ครับ
<laughs> เพิ่นมักส่งมีไปนี่นะครับให้เบิ่งนะครับเด้อนะครับจังคอยโทรมาหาห้อยนะครับ
ครับ
เอาคลิปนี้ฝากสมีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ